ว้า ไอ้จับปูน้อย น่ารักจังเลย กลับเข้าทะเลซะนะ เอ้ยทุกคนดูนี่สิหอยตัวนี้มันยังมีคู่อยู่เลยอ่ะ ยังไม่ออกจากคู่นะคะ เอาวางไว้ดีกว่า ขอให้เรามีคู่แบบเธอนะจ๊ะ <laughs> ขนาดเจ้าของยังไม่อยู่โอ้ยเปลือกยังไม่แยกจากกัน ขอให้เรามีโมเมนต์แบบนี้บ้างนะคะบาย ทุกคนดูดิสิอันนี้น่าจะเป็นแบบหอยใหญ่นะคะแต่ว่าเหลือแค่นี้อ่ะ ไงสบายได้ครับ ไม่ตอบ <laughs> เป็นไงครับ ไอ้ เล่นน้ำทะเลสนุกไหมครับ แก้วท้าจุ่มก็สนุกแล้วไหมครับ โอเคครับ <laughs> เอ้ยทุกคนรู้ป่ะ อันที่จริงอะเราชอบเก็บหอยเพราะการ์ตูนเรื่องหนึ่งก็คือ My Little Mermaid ภาค2อะที่เป็นภาคลูกแล้วทีนี้อะลูกของแอเรียลอะก็ได้สร้อยเปลือกหอยสีทองทองจากตาของเธอแล้วก็มันจะมีตอนที่ ชื่ออะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้วที่ลูกของแอเรียลนะดำน้ำลงไปหาเปลือกหอยแล้วทีนี้ดันไปเจอสร้อยที่ตาตัวเองเอาให้นะคะ เราก็เลยแบบ เก็บหอยมันก็เพลินดีก็เลยชอบเก็บตาม <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเก็บแล้วล่ะทุกคนเพียงแค่แบบว่าลองเก็บไปเผื่อในอนาคต อยากทำคลิปอะไรสักอย่าง ก็เลยเก็บไปเผื่อนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรากลับหอก่อนนะนี่เดี๋ยว โชว์ให้ดูว่าเราได้อะไรมา ทุกคนถึงแล้วค่ะนี่ก็จะเป็น ของที่เราได้มาทั้งหมดมันเล็กมากเลยนะเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูอีกที ไป จัน ทุกคนคะเรามีเรื่องจะสารภาพ ความจริงก็คือ เรามีคลิปที่ถ่ายก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง นะคะเป็นคลิปที่เรารีวิวทุกอย่างพาทุกคนไปนั่นไปนี่พูดคุยที่ทะเล ผลปรากฏว่า คลิปนั้นถูกลบไปค่ะ <laughs> ฉันลบมันไปเอง เรารวบรวมมันมาใส่ใน คลิปที่ถ่ายวันหนึ่งก่อน แล้วทีนี้อ่ะไปลบได้ไงก็ไม่รู้ จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะกำลังถ่ายรูปให้เด็กๆอยู่นะคะ แล้วทีนี้อ่ะภาพมันก็เยอะใช่ แล้วมันก็มีวิดีโอเก่าที่เราถ่ายกองๆกันอยู่เราก็เลยลบลบลบสุดท้ายอ่ะไปเผลอลบอันที่เราตัดต่อได้ไงก็ไม่รู้ ก็เลยออกมาเป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เราพูดนั่นนี่นั่นนี่กับคลิปนั้นไว้เยอะมาก ผลสรุปก็คือ งั้นเราจะถือโอกาสมาพูดในคลิปนี้ละกันนะคะ ถึงมันอาจจะไม่ได้ฟีลเหมือนในทะเลก็เถอะ แต่ว่าตอนเราพูดที่ทะเลอะลมมันพัดแรงมากเลยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด ปลอบใจตัวเองแหละ <laughs> ก็คือ เราจะใช้คลิปนี้พูดนะคะว่าที่เราไปเที่ยวทะเล วันนั้นใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเราเรียนอยู่ที่ม.ศิลปากรเพชรบุรี แล้วทีนี้อ่ะจะมาขนของออกจากหอเลยถือโอกาสไปเที่ยวทะเลซะเลยนะจ๊ะ ใช่ แล้วก็ทีนี้ เรามีพัสดุหนึ่งอันที่เราฝากเพื่อนรับให้นะคะ มัน เป็นพัสดุที่เรา ดองไว้ 3 เดือนค่ะ ก็คือ เราไปอยู่ที่มออ่ะเทอม2อ่ะ เราใช้เวลาอยู่ที่มอแค่อาทิตย์เดียว พออยู่ได้อาทิตย์เดียววันอาทิตย์ปุ๊บมีข่าวบอกว่าที่สมุทรสาครอ่ะคนเป็นโควิดกันเยอะมาก แล้วทีนี้ก็ที่มอเราอ่ะมีนักศึกษาจากสมุทรสาครราวๆ200 กว่าคนใช่แล้วก็เขาไม่ให้นักศึกษาที่กลับไปบ้านเข้ามาในมอ เราก็เลยอยู่ทำไมล่ะก็ต้องกลับสิคะ นั่นแหละเราก็ กลับมาแล้วหลังจากนั้นลืมไปว่ามีพัสดุที่สั่งไว้ เราก็ไม่ได้รับแล้วก็ฝากเพื่อนไปรับให้นะคะแล้วเจ้าตัวนี้อ่ะก็ค้างอยู่ที่ม3 เดือนอ่าฮะ ก็สรุปก็คือเทอม2เรียนอยู่ที่มแค่1อาทิตย์จากนั้นก็กลับบ้าน ได้เวลามาแกะแล้วจ้า ไหนดูสิ เป็น อุปกรณ์ stationery นะคะ ก็คือของที่เราสั่งมาไว้ช่วงนั้นกำลังเห่อเครื่องเขียนไง เราไม่ได้เป็นคนที่จดสวยน่ารักอะไรขนาดนั้นน่ะก็เลยอยากได้ตัวช่วยนิดนึง แต่ทุกคนดูนี่ มันใหญ่มาก คือแบบเรากะว่าจะเอามาติดสติกเกอร์เป็นแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใส่การ์ดโอป้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู แต่ตัวนี้มันใหญ่มาก ฉันไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ด้วย ทุกคนสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือตัวนี้จ้ะทาดานโอ้โห ในความคิดเราเรานึกว่ามันจะแบบเป็นจุดเล็กๆที่เอาแบบมาแปะแปะแปะไว้อะปรากฏว่าโอ้โหใหญ่มากครึ่งนิ้วเท่าเหรียญบาทเลยมั้งเนี่ยใหญ่กว่าเหรียญบาทอีก ก็จะเป็น Post-it นะคะไว้วางแผนต่างๆว่าเราจะทำอะไรเราเป็นคนที่ชอบจดนะคะว่าเราจะทำอะไรในวันนี้บ้างมีการบ้านอะไรก็จะใช้พวกนี้เป็นตัวช่วยแล้วก็สติกเกอร์นะคะไว้ตกแต่งแล้วก็นี่ตัวนี้เป็นเทป นะคะ3ชิ้น อีกอันนึงสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ก็คือเครื่องเขียนที่เราสั่งมาก็คือไม่ได้ใช้จนปิดเทอมแล้วไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่เป็นไรไว้ใช้ในเทอมหน้าก็ได้นะจ๊ะ งั้นก็กลับไปสู่คลิปเที่ยวทะเลได้เลยจ้าเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะคะว่าหลังจากเก็บเปลือกหอยโชว์ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเห็นทรงผมตัวเองแล้วคือแบบ อะไรวะ อันนั้นเป็นชุดนอนนะทุกคนไม่ได้ไอ้นี่ด้วยไม่ได้หวีผม <laughs> ขอโทษด้วยนะคะแล้วเราตื่นเช้าแล้วก็รีบไปเลยไม่ได้ดูสภาพตัวเองแล้วแบบ ตอนถ่ายคลิปอะ ถ่ายเข้าหันหน้าตัวเองอยู่นะแต่แบบว่าแดดมันจ้ามากก็คือไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเลยค่ะทุกคนหลังจากโชว์เปลือกหอยให้ทุกคนดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเล่นสระว่ายน้ำต่อนะจ๊ะไปกันเลย ไอ้ทุกคนกลับบ้านกันแล้วนะคะปิดห้องแล้วไปเอากุญแจไปคืนกันแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบาย